ค่ะ
พบกับพวกเราได้ใน
ArtToys Gangster
อย่างที่มีแต่ความ
สุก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 
วันนี้เรามารีวิวอะไร สองกล่อง
ตูตู
ตูตูน้องตูตูซึ่งมันมีสองคอลเลกชัน ตูตู Swan White Swan Black
ใช่
หรือ Black White Black Swan
ไม่ Swan Black กับ Swan White
Swan Black Swan White ก็คือหงขาวหงดำ หงนะไม่ใช่ห่านใช่ไหม
ใช่
เอาตัวไหนก่อนดี
ทีนี้
ขาวโอเค ทวงไงดีอ่ะอยู่นี่แหละแอบแอบก่อน
มันบังหรือเปล่า มันบังป๊าป๊ามันบัง
มาก่อน ไม่เป็นไรข้างๆมาดู
มันบังป๊าป๊า
ไปด้านเดียว นั่นไหน เอาไปอยู่ข้างล่างเลย นี่ เรื่องคือการ์ดโอ้โห ใหญ่เบิ่มเลย นี่การ์ดใช่ไหม และนี่เรียกว่าอะไร
การ์ดอันนั้นโปสเตอร์นี่การ์ด
โปสเตอร์เอาถือชนหน่อยชนหน่อย
เราได้ตัวที่29มี167ตัว
โอ้โห02อ่ะ ตั้งวันนี้เลย มี prop อะไรมาให้บ้างนี่อะไรนี่เอามาแกะสิ มี ตะงอย หนวดเหรอเป็นหนวดไหม อุ้ยตัวกระเปียกเดียว มันคือตัวอะไรเนี่ย โอ้โห อ่ะวางก่อนจับจะงอยจะงอยนี่คือเอาไว้ติดหัวมันเหรอ
ใช่
โอเค เรามาดูตัวใหญ่ดีกว่าเฮ้ยมีแอบอยู่ตัวนึง นี่
แต่นี่เป็นหัว
เอาหัวมันเหรอ โอเคเอาหัวไปรวมร่างก่อน เอาหัวใส่ตัวเลยไหม ดอกไม้
ใส่เลย
ใส่เลยโอ้โหดังแป๊กเลย
ได้แล้ว
ดอกไม้
ต้องรอสักครู่
ดอกไม้มันเอาไว้ถือ
ใช่
โอ้โหสวยมาก สุดท้ายมาเจอเจ้า
หง
ห่านน้อยนี
ไม่ใช่หงเห่รอ
จะโชว์นี้เลยโชว์นี้เลย
ไม่ใช่หงเหรอ
หง <laughs> ป้าเรียกเป็นห่านไง
โอเค แล้วก็
มาว่ารวมร่างเลย
อู้
และไอ้ดอกไม้นี่ไว้ไหน
ดอกไม้น่าจะถืออยู่ในมือ
จริงเหรอ เดี๋ยว
นี่ไง เป็นมือตรงนี้อยู่
คือ อ๋อ เนี่ย มันไม่เห็น
มันมีแมกเนตอยู่ป๊าป๊า
จริงเหรอ ลองถือฝั่งนี้ เนี่ยต้องเป็นขาวๆนี่แน่เลย อ๋อนี่ไง รู้สึกปั๊บก็หาเจอ หมุนโชว์หมุนโชว์หมุนโชว์เอามาเสียบเร็ว นี่คือน้องหงขาวของเรา
ใช่
หงขาววดี
คืออร่อย
ชื่อเมืองเนี่ยเมืองหงขาววดี นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหน่ารักมากเลย ตัวยิ้มแป้นเลย ได้ขี่หงขาว
เปิดหงดำต่อเลย
โอเค ครบรอบเลยอ่ะให้น้องไปพักก่อน
นี่
มา น้องหงดำ หนูจะกลายเป็นอีกาแล้ว เช่นเดิม
โปสเตอร์
การ์ดใหญ่มาก นี่คือการ์ดโป
โปสเตอร์
สการ์ดโอเค
โปสการ์ดโปสการ์ด
แล้วการ์ดเราได้เบอร์อะไรรอบนี้
167มี183ตัว
โอ้โห เหมือนเดิม อ๋อตะงอยอันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆ
มีชมพูอยู่ข้างบนด้วย
นี่ ตัวเอาตัวไปก่อนไป
อู้
ก่อนที่จะไปรวมร่างกัน
น้องใส่โบดำด้วย
โหโบลักสีดำ นี่เดี๋ยว หัวกำลังจะตามมา เอาหัวไปโชว์หน่อยหัวไปโชว์หน่อย ผมดำ ตัวนี้ มาพร้อมกับทรงผมสีดำ
เราใส่น้องเข้าไปแล้ว
ดอกไม้สีดำไหม
ไม่เป็นสีชมพู
อ๋อดอกชมพู เอาไม่ออกอ่ะ ถือได้ไหมถือได้ไหม ตะงอยไปไหนแล้วตะงอย
ตั้งไงอยู่นี่
ใส่หัวได้ไหม ใส่หัวก่อนใส่หัวก่อน
ปิดได้ไหมหรือว่าถูกแล้ว
ได้ไม่เป็นไรได้ไหนก็ได้ อ่ะมายกน้องออกมาก่อนเร็วเราจะโชว์ห่านดำแล้ว โอ้ใช่หงดำหงดำ นี่โอ้โหตัวสีสวยมากเลย ดูสิมันแวว เป็นมันแวว โหอ่ะหมุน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  เราจะให้น้องมาหมุนดีกว่า อ้าว ไม่ทำงาน ออกมาแล้ว <laughs> ว่าชอบสีอะไรมากกว่า
ว่าชอบสีดำ
เนาะมันแวว สีเมทัลลิกใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ครบรอบแล้ว แล้วก็จบการ รีวิวน้องเพียงเท่านี้
รีวิว
นี่
ความสวยงาม
สวยทั้งสองตัวเลย โอเค วันนี้เราก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย